สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Isuzu d-max 2021 พลานุภาพพลิกโลกนะฮะสำหรับคันนี้ติดตั้งกันชนท้ายนะครับ เป็น KVA นะฮะตัวนี้ฮะ รุ่นใหม่นะฮะ 2020 นะครับ ใส่ Isuzu d-max 2020 เป็นกันชนตรงรุ่นนะฮะตัวนี้เรียกว่า KVA ตอง 2 นะครับ นี่ฮะ งานสวยๆนะครับ ขึ้นรูปนะฮะ3มิติเลยตัวนี้ฮะ layer เป็นชั้นแบบนี้นะครับ ลึกลงมาตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ดูงาน โดยรวมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะให้เป็นจุดเลยนะฮะตัวนี้ งานสวยๆฮะจาก KVA ครับผม เป็น bumper ตรงรุ่นนะ เป็นกันชนตรงรุ่น อันนี้เป็นพลาสติกอย่างดีนะฮะมีลอนกันลื่นให้ด้วยนะครับ พลาสติกแบบนี้เลยหนาๆนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบ ปั๊มขึ้นมาเลยนะฮะ ปั๊มขึ้นมาเลยนะครับ สินค้าตรงรุ่นขันน็อตแค่2ตัวเองนะครับ เนี่ยด้านล่างนะฮะเห็นไหมฮะขันน็อต2ตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ สินค้ามาตรงรุ่นแค่ไปขันน็อตข้างละ2ตัวนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ใช้รถรุ่นนี้อยู่สนใจที่จะติดตั้ง กันชนท้ายตรงรุ่นแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0812811259 นะฮะ KVA 200 ครับ 222 ครับ เป็นตอง 2 นะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ